พี่น้องเอ้ย เฮาเปลี่ยนหมายใหม่ บัดนี้เฮาสิมาหาเซอร์เวย์หาหม่องใหม่บัดนี้เนี่ย ก็ยังบ่มุมภารกิจพิชิตภูคือเก่าพี่น้อง ภูชันจ้ะ เอาเห็ดผีบ้าอีหยังก็จึงค่อยไปออกอีหยังอยู่เทิงภูบูพี่น้องเอ้ย ข้างล่างมันบ่มี บายบายซั่น พี่น้องไทยอันบ้านแท่นพี่น้องเอ้ย เงือดหลาย ไปจ้า ไป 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาทำภารกิจพิชิตภูตามล่าหาเห็ดเผาะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาลุ้นมาตามกันเลยค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหรือว่าเฮาสิได้ผจญภัยกันเนาะค่ะพี่น้องมื้อเนี่ย ว่าภูมันสิสูงขนาดใดพี่น้อง สิย่างภูให้เบิ่งเด้อค่ะมื้อเนี่ย ไปค่ะ ไปกันเลย <laughs> ณ ขณะนี้จอดพักเซาเมียกันเด้อพี่น้อง เจ้าเห็นหมอกบ่ จอมยอ จอมดอยมีฮอดหมอกขาวพอครับพี่น้อง ว่ามันสิชันขนาดใดเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อย การเดินขึ้นนี่ก็ ถ้าหน้าจอสั้นๆ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง มันเมื่อย มือก็เลยสั่นนำ ให้เพิ่นย่างขึ้นไปก่อน เฮานั่งเซาเมียก่อน มันภารกิจพิชิตภู มีบางคนบางท่านอยากจะถามว่า ฮู้ว่ามันสูงมันชันเจ้าขึ้นไปหยังวะติ ใจรักค่ะ ก็ใจมันชอบ จะทำยังไงก็ชอบ <laughs> นี่พี่น้องสิให้เบิ่ง ทางใต้นี่ก็สิเป็นหุบเหวนะคะ ชันขนาดใดเหลียวเบิ่งรถพี่น้องค่ะ นะ ที่เป็นอุ้มไผ่ดำๆนะ ก็คือเฮามองบ่สุดสายตาเด้อค่ะ พี่น้อง เฮาขึ้นมาชั้นที่ ถ้าชั้นที่เฮานับชั้นบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เฮาขึ้นมาจนนับชั้นบ่ได้ แต่ว่าเฮาก็ขึ้นมาสูงคักพี่น้องเอ้ย เหลียวลงไปข้างทางนี่ก็สิเป็นหน้าผา เป็นหน้าผา เป็นหุบเหวลึก พอค่ะ สุดลูกหูลูกตา หุบเหวลึก เป็นป่าไผ่ เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง มือสั่นเพราะว่าเมื่อย นี่ค่ะ สิซูมให้เบิ่งจ้ะ นั่นล่ะ เป็นเหว สุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้อง พี่น้อง ฮอดหน้าผาแล้ว นี่หน้าผาสูง หน้าผาสูงสุดยอดภูเลยด่ะ หน้าผาสูงสุดยอดภูเลยค่ะพี่น้องมึง นี่จ้ะ นี่หน้าผานั่นก็ถ้ำนะคะ เป็นถ้ำ ทางใต้ก็สิเป็นเหวจ้ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ ตั้งแต่เป็นเหว เหวสั้นเลยค่ะพี่น้อง บ่มีหม่องพัก บ่มีพัก คลานขึ้นพี่น้องเอ้ย คลานขึ้น
โอ้ย บอกว่ามันที่ยังไปอ้อนมันขึ้นอยู่เนาะ บ้าตาสวดเอ้ย
ได้จูงกันขึ้นแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยื่นไม้กันขึ้น
ขึ้นได้อยู่เนี่ย ไม่สูงปะ
ได้อยู่ ได้อยู่ ไปก่อนก่อน
เห็นหมดตัวนี้เขาไม่ถอย ถอยจังไงมันฮอดเราเมีย ฮอดมองเลย ถอยก็บ่ถอยตอนเฮาอยู่เก็บดอกกระเจียวพุ่น โอ้ย บ่รู้ว่ามันชันปานนี้เลยเนาะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะ นี่บ่ทันได้ฮอดยอดภูเด้อค่ะ อันนี้ขึ้นมาได้ห้าชั้นแล้วนะคะ และแล้วเราก็ขึ้นมาบนยอดสันภูพี่น้อง เฮามาฮอดสันภูแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยค่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งวิว ภารกิจพิชิตภู <laughs> สันภูจ้ะ อันนี้ขึ้นทางฝั่งบ้านต่อตั้งพี่น้อง พิชิตยอดภูอีกลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาจุดสูงสุดเหนือระดับน้ำทะเลเท่าใดบ่รู้นะ <laughs> แต่รู้ว่าสูงคักพี่น้องเอ้ย สูงคักแล้วก็ชันคัก คิดเบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องทางไกล ผู้ใดเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเผาะนำ นี่เด้อพี่น้อง การหาเห็ดเผาะมันบ่แม่นหาง่ายๆพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่ง พวกเจ้าเบิ่งเอานี่ ขึ้นมาจนสุดภูแล้วนะ นี่จ้ะ หอกแต่พ้ออันเห็ดเผาะดอกแรก กลุ่มแรกของอันมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ จักสิหมานบ่หมานบ่พี่น้องเอ้ย คลิปก็สิเป็นคลิปสั้นๆนะจ้ะ นี่ ไว้ทางน้ำไหลลงมานี่ นี่จ้ะ นี่ก็ขูดก็เขี่ยไปนะ มีตั้งแต่ก้อนหินล้วนๆพี่น้องเอ้ย จะบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า เพราะว่ามามันผิดหม่องแล้ว เฮาขึ้นมาพลาดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาหม่องโต้งที่มันเห็ดบ่ออก ก็สิมีคลิปการปีนภูนะให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ นี่ตั้งแต่ดอกน้อยๆนะพี่น้อง แล้วก็ในดอกใหญ่ ภูสูงก็ได้ เอาแต่เคลียร์เห็ดได้ดอกแรกของภูนี่พี่น้องเอ้ยกว่า เบิ่งเด้อจ้ะ การหาเห็ดมันหายากขนาดใดพี่น้อง คิดแล้วก็คิดอีกเด้อ คิดให้ถ้วนทีก่อนสิมาพี่น้อง บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นได้แล้วว่าที่ว่าเจ้าของมามันสิได้ เจ้าต้องคิดว่ามันสิคุ้มค่าการมาของพวกเจ้าบ่ อันนี้นี่ที่ว่าแค่เห็นเนี่ยอยู่ถึงจุดสูงสุดของภูพุ่นเนี่ยค่ะ บืนขึ้นมานั่นเป็น 11 โต้งพุ่นเนี่ยนะ จังค่อยได้ ก้อนหินเป๊ะดีหลายเต้ แต่เห็ดดอกงามๆ พี่น้อง แต่ว่าอยู่สูงก็ได้ ดอกใหญ่ดีๆ
โอ้ เรามีกล้องส่องยังไง
กล้องส่องเลยหมา
เพิ่นนี่เหรอ เพิ่นมีกล้องเนาะ
เพิ่นมีกล้องบ่ได้แล้ว
มีกล้องเอารถ
เรามีกล้องส่องหานี่หมัน
เอาเพิ่นรู้จักเบิดเลย
นี่พี่น้อง ดึงออกมา <laughs> ดึงมา ดึงพรวดมาเทื่อเดียวพอ อย่ามันบาดเบิด
เอาแม่ใหญ่อ้อยไปใส่ขึ้นตัว
เพิ่นถ่ายรูป เพิ่นลงคลิป
โอ้ย เดี๋ยวใหญ่อ้อยมันก็ได้บัด พ่ออีก
เออ นี่เด้ มันก็พออยู่นั่น
เอาหา
เจอแล้วพี่น้องเนี่ย พอแล้ว
ไป
เนี่ย ทางน้ำไหลเด้อนะพี่น้องเอ้ย ทางน้ำไหลเนี่ยก็เคลียร์ลงมานำทางน้ำไหลเนี่ยล่ะเนี่ย มันจะอยู่จังซี่พี่น้องเนี่ย
เออ บ่เป็นหยัง
นี่ล่ะ ถ้ามันออกแท้ๆ มันก็จะอยู่จังซี่
มันอยู่ว่านี่แท้เนาะ
แม่น
จะไปมาพอเด้อ
ถ้าเห็ดเพาะนะ ถ้าบ่ออกก็ต่อให้เป็นตะคือปานใดมันก็บ่ออก
อันนี้หินออก
อันนี้อยู่ในหินนั่นแด่เลย แต่ว่าอยู่กับหม่องทางน้ำไหลนะ เออ แม่จ๋าเนี่ย เออ
แม่น
หน่วยใหญ่ดีหลาย
แม่สนพ่ออยู่น่ะ
อ่ะ แค่นี้ละ
ไปฮอดบ้านก็ห้ำบ่นะ ฮอดบ้านจนห้ำคอเลย ยังอยู่ตอนหน้า
หมานนะพี่น้อง
ย่านเขาไปว่า นี่สิว่าไปเนาะ
เห็ดออกห่างๆ พี่น้องเอ้ย เทิงภูสูงก็ได้
เอาไปขายอยู่ติ
แม่น
เจ้าตัดออกเนาะ
พี่น้องเอ้ย เห็ดภูสูง หัวกระเพาะ ดอกใหญ่ดีดี
ดีโตลุกเลยให้
เออ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
พออีกแล้วพี่น้อง
มันเป็นเรื่องสิ ยิ้มบ่เนาะบ่เนาะ
มานี่แล้วพี่น้อง เออ ดอกหนึ่ง
ยังเชียร์ยังพ่อไหม
ของแต่พ่อเห็ด
หวานวะ ว่าแล้วมันกูล่ะ พ่อเอายายเอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนดี ของเราเป็นตาหน้า เดี๋ยวนี้โอ้ยได้ทุกคนเลยนะ บ่แม่นเด้อ เนาะ เอาไปที่ตะได โอ้ จมหาสิเด้อ เป็นไปฟังบ่
ย่านเราไปหลงคอกงัว
เป็นไปฟัง นี่พูดว่าไปทางใด โอ้ คือเรียกน้ำบาป
พี่น้องเอ้ย อยู่สูงขนาดใดเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อจ้านะ ซูมให้เบิ่ง สันภูดอแด้ วันนี้เฮาสิลงภูแล้วเด้อพี่น้อง บัดทีนี้คลิปก็สิเป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ถ่ายเมื่อยหลาย บ่ได้ถ่ายการเก็บเห็ดให้เบิ่ง คือสิเก็บให้เบิ่งนิดหน่อยแค่นั้นล่ะ ก็สิเป็นคลิปที่ว่าเฮาพากันปีนภูกันเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งการย่างลงภูเด้อพัน บัดนี้พี่น้อง <laughs> ตอนขึ้นขึ้นทรมาน ขึ้นลำบากขนาดใด บัดนี้ตอนลงกะมาเบิ่งตอนย่างลงภูเด้อพี่น้อง บัดนี้นะ สันว่ามันบ่แม่นนะ ผ่านนี่อ่ะ พุ้นน่ะ เป็นผ่านทางหน้าเฮาบ่ หม่องลงป่ะ
ผ่านทางหน้ามันขึ้นมันลงมันใหญ่ขนาดเห็น
เบิ่งการลงภูพี่น้อง ยากง่ายขนาดใด <laughs> พี่น้องเอ้ย อยู่สูงขนาดใดเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อจ้านะ ซูมให้เบิ่ง สันภูดอแด้ วันนี้เฮาสิลงภูแล้วเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ หม่องนี้ก็เป็นหุบเหวลึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หุบเหวลึก <laughs> มาอยู่ เดี๋ยวนี้เฮาลงมาแค่ชั้นที่ 2 ของยอดภูค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังสิได้ลงไปอีกอยู่ เฮาก็ยังอยู่จุดสูงสุดของภูอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้เฮาตะลุยป่าอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อันนี้กำลังเฮ็ดบันไดลงอย่างดีเลยพี่น้อง ได้ตัดไม้ ผู้ชายลงไปก่อน บัดนี้ได้ตัดไม้ลง <laughs> ได้ตัดไม้เฮ็ดบันไดสักลงพี่น้อง ยืน เบิ่งกะต่า เบิ่งกะต่า กะต่ายื่นกันลง โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮาหาทางลงบ่พ้อ เฮาก็ลงภูนี่ก็สิเป็นลูกเป็นลูกเนาะค่ะพี่น้อง ลงภูปุ๊บ มาติดหน้าผาปั๊บ นี่เฮาก็ลงภูทางหน้าผาเนาะพี่น้อง ค่อยตอดลงเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย มื้อนี้ผจญภัยอย่างสุดคุ้มเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ปล่อยสาวตังกับสาวอ้อยย่างนำหน้า นี่เป็นการผจญภัยล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง เฮาย่างทางหน้าผาบ่ได้ เฮาก็สิย่างลงนำร่องน้ำของสันภูเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเฮาย่างลงทางเก่าหม่องที่เฮาขึ้นนะพี่น้อง มันชันหลาย ผู้หญิงจั่งเฮาบ่สามารถสิลงได้เนาะค่ะ เฮาก็เลยค้นคว้าหาหม่องทางที่เฮาจะลงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางน้ำเลาะสันภูเนาะค่ะ พากันปีนลง เนี่ยจ้ะพี่น้อง อันนี้พอถือกล้องได้ก็เลยถือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนั้นถือบ่ได้เลยพี่น้อง ต้องปีนแบบชนิดว่าปีนป้ายจริงๆนะพี่น้อง อันนี้สาวตังกับสาวอ้อยย่างออกหน้าก่อนแล้ว <laughs> ปล่อยให้ลาวไปก่อน เฮาถ่ายนำก้นเนาะค่ะ โอ้ ในที่สุดเฮาก็ลงภูซะจนได้ขวัญเอ้ย มาเด้อบัดทีเนี่ย ได้เอิ้นขวัญเลยบัดทีเนี่ย <laughs> ปะโถ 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 <laughs> วันนี้พิชิตภูอย่างสำเร็จนะ สำเร็จอย่างงดงามอีหลี <laughs> ไปผจญภัยล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเนี่ย เฮาขึ้นภูหน่วยนี่แหละพี่น้อง ผาหิน เดี๋ยวจิซูมให้เบิ่ง นี่ผาหินหม่องที่เฮาผ่านไปมื้อเช้านี่ นั่นผาหินค่ะ ก็มาสรุปยอดกันนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องกันแค่นี้ละค่ะ ก็บ่ได้หลายปานใด แต่ก็ได้พอกินอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ก็บืนภูขึ้นไปสูงคัก เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ของราชันในเด้อค่ะ จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า